กองกำลังบูรพาผนึกกำลังปฏิบัติการเชิงรุก สาม จุดด้วยกันนะครับ ก็สามารถช่วยเหลือคนไทยเหยื่ออาชญากรรมข้ามชาติจากเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์บัญชีม้ารวม สิบ รายด้วยกัน พร้อมกับสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองถึง เจ็ด รายด้วยกันครับ กองกำลังบูรพาภายใต้การควบคุมของกองพลฐานราบที่ สอง รักษาพระองค์ เดินหน้าปฏิบัติการลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้วอย่างเข้มข้นครับภารกิจแรกเนี่ยคือช่วยเหลือคนไทย สิบ คนครับ ผู้ชายในสามคนผู้หญิงอีก เจ็ด คน บริเวณตำบลคลองน้ำใสและตำบลท่าข้าม โดย เจ็ด รายถูกหลอกไปเปิดบัญชีธนาคาร แล้วก็ถูกบังคับกักขัง ก่อนที่จะถูกนำมาปล่อยบริเวณชายแดนครับ แล้วก็มีการเรียกเก็บค่าเดินทางกลับรายละ ห้าพันห้าร้อย บาท ส่วนอีก สาม รายเนี่ยถูกลวงไปเป็นแอดมินเว็บพนัน แล้วก็เว็บเงินกู้นอกระบบ หนึ่งในนั้นก็คือนางสาววันเฉลิมที่ถูกบังคับสแกนใบหน้าเปิดบัญชีธนาคารถึง สิบสาม ครั้ง รวมมูลค่ากว่า หกแสนห้าหมื่น บาท ก่อนหลบหนีและประสานขอกลับประเทศไทยได้สำเร็จครับ ภารกิจที่สอง ตรวจพบแรงงานชาวกัมพูชา เจ็ด คนครับ ที่กำลังลอบเดินเท้าข้ามแดนบริเวณบ้านสี่แยกทันใจตำบลผ่านศึก โดยทั้งหมดครับให้การว่าถูกนายจ้างในไทยเนี่ยติดต่อให้กลับมาทำงาน เพราะว่าต้นยางในจังหวัด ต้นต้นทางอยู่ในจังหวัดระยองนะครับ คือนายจ้างเนี่ยอยากให้แรงงานกลุ่มนี้เนี่ยกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ครับได้ส่งตัวผู้ถูกช่วยเหลือ และก็ผู้ที่ถูกจับกุมทั้งหมดให้กับพนักงานสอบสวนสภ.คลองน้ำใสและสภ.คลองลึกนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมาย แล้วก็ย้ำว่าจะเดินหน้าสกัดกั้นภัยคุกคามชายแดน และปกป้องคนไทยให้ปลอดภัยจากกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติอย่างต่อเนื่อง
คนไทยสี่รายหลงเชื่อแก๊งบัญชีม้าถูกล่อลวงไปปอยเปตบังคับสแกนหน้าแล้วก็เปิดบัญชีก่อนจะถูกทอดทิ้งกลางชายแดนหน่วยความมั่นคงเร่งสกัดจับและเตือนภัยอาชญากรรมข้ามชาติที่แฝงตัวในรูปแบบการหลอกลวงออนไลน์ค่ะ กองกำลังบูรพาร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศและชุดเฉพาะกิจฐานพรานที่ สิบสอง โดยกองร้อยฐานพรานที่ หนึ่งสองศูนย์สี่ ออกลาดตระเวนเส้นทางธรรมชาติบริเวณไร่อ้อยบ้านโนนพัฒนาอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วกระทั่งมีการไปพบคนไทยลักลอบเดินเท้ากลับเข้าประเทศจำนวนสี่คนเป็นชายสามคนแล้วก็หญิงหนึ่งคนไม่มีผู้นำพานะคะ จากการสอบถามทั้งหมดให้ข้อมูลตรงกันว่าถูกหลอกไปทำงานที่เมืองปอยเปตประเทศกัมพูชา โดยนายหน้าชักชวนว่าจะให้ทำงานได้เงินดี แต่เมื่อเดินทางไปกลับถูกควบคุมตัวในห้องพักไม่อนุญาตให้ออกไปไหนและถูกบังคับให้ทำงาน เกี่ยวข้องกับกระบวนการบัญชีม้าได้แก่เปิดบัญชีธนาคาร สแกนใบหน้ายืนยันตัวตนดิจิทัล และทำหน้าที่แอดมินตอบแชทหลอกลวงเหยื่อรายอื่น เมื่อกลุ่มขบวนการใช้ประโยชน์จากการเปิดบัญชีเสร็จสิ้นและเห็นว่าไม่มีประโยชน์ต่อไปจึงพาพวกเขามาปล่อยทิ้งไว้ใกล้แนวชายแดนฝั่งกัมพูชา ทำให้ต้องเดินเท้ากลับเข้ามาในประเทศไทยด้วยตนเองโดยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆ เจ้าหน้าที่ทหารพรานได้ควบคุมตัวคนไทยทั้งหมด สี่ คนส่งมอบให้พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใสดำเนินคดี ในข้อหาลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย พร้อมกับเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขยายผลไปถึงขบวนการค้ามนุษย์และเครือข่ายบัญชีม้าข้ามชาติที่อยู่เบื้องหลังค่ะ
หลายคนอาจสงสัยนะครับเรื่องการใช้ภาพหรือข้อมูลของคนอื่นเนี่ยไปหลอกให้เกิดความรักบ้างความไว้ใจบ้างแล้วก็นำไปสู่การโอนทรัพย์สินนะครับ ผิดถูกขนาดไหนนะครับหรือเป็นเพียงแค่หลอกลวงธรรมดาอันนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงการหลอกลวงธรรมดาแล้วนะครับแต่เข้าข่ายผิดกฎหมายหลายบทตั้งแต่ฉ้อโกงกระทั่งถึงละเมิดสิทธิส่วนบุคคลวันนี้ครับจะได้คำตอบครับจากสามนาทีกับอัยการแผ่นดินจะพาท่านไปรู้เท่าทันข้อกฎหมายเพื่อป้องกันตนเองและดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดได้อย่างถูกต้องตามสิทธิ์ของท่าน
สวัสดีครับ ทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าโซเชียลมีเดียมีส่วนสำคัญกับชีวิตของเราบ้างนะครับ หลายๆท่านก็อาจทราบมานะครับว่า มีการนำภาพถ่ายของบุคคลอื่น แสดงว่าเป็นโปรไฟล์ของตนเอง จากนั้นก็มีการหลอกให้หลงรัก และหลอกให้มีการโอนเงิน พฤติการดังกล่าวนะครับ เข้าข่ายผิดอะไรบ้าง และผู้เสียหายควรทำอย่างไรครับ แน่นอนครับ ความผิดของผู้กระทำความผิดก็มีความผิดต่อกฎหมายหลายบท นะครับ เช่น ความผิดฐานฉ้อโกงนะครับ ความผิดเกี่ยวกับนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นอกจากนั้นก็มีความผิดฐานละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับผม ซึ่งผู้ถูกกระทำความผิดก็ย่อมผิดทั้งทางแพ่งและทางอาญานะครับผม กฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องก็คือ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา สามร้อยสี่สิบสอง และมาตรา สามร้อยสี่สิบสาม การที่คนร้ายหลอกลวงจนได้เงินไป ก็ย่อมผิดฐานฉ้อโกง มีความผิด ทั้งจำคุกและปรับตามมาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ นอกจากนี้ถ้าแสดงตนเป็นคนอื่น หรืออาศัยช่องโหว่ของเหยื่อ ก็ย่อมมีความผิดรับโทษเพิ่มขึ้น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสี่สิบสอง และมาตรา สามร้อยสี่สิบ สาม นอกจากนี้พรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ นะครับ ก็ได้กล่าวไว้ว่าการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็มีโทษจำคุกและโทษปรับนะครับผม และอีกประเด็นหนึ่ง พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล พี ดี พี เอ นะครับผม ก็ได้ให้สิทธิ์ของผู้ที่ถูกนำภาพไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีแพ่งได้นะครับ ในส่วนของเหยื่อที่ถูกหลอกลวงควรทำอย่างไรบ้างนะครับ หนึ่ง ให้หยุดพูดคุย หยุดโอนเงินทันที สอง เก็บหลักฐานทั้งหมดทั้งรูปโปรไฟล์ ประวัติการแชท ประวัติการพูดคุย สลิป statement ต่างๆนะครับ สาม แจ้งธนาคารทันที ขอให้ช่วยระงับติดตามเส้นทางการเงินปลายทาง ยิ่งแจ้งเร็วก็ยิ่งได้รับเงินคืนเร็วนะครับ สี่ ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ พร้อมทั้งหลักฐานที่เกี่ยวข้อง และเก็บสำเนาบันทึกประจำวันไว้ด้วย ห้า แจ้งแพลตฟอร์มที่เราใช้ในการแชทนะครับ เพื่อให้ระงับการใช้แพลตฟอร์มดังกล่าว พร้อมทั้งขอตรวจสอบข้อมูลการเปิดใช้งานนะครับ สุดท้ายแล้วอย่าเชื่อคนที่รัก โดยที่เราไม่เคยเห็นหน้าหลอกให้เราโอนเงินเร็วๆนะครับ ให้ดีที่สุดวิดีโอคอลหรือเจอตัวจริงก่อน หากมีการขอยืมเงินให้หยุดและตรวจสอบให้ดีก่อนครับ ขอบคุณมากครับ